เปิดโผ ห้า ตัวเก็ง โค้งสุดท้ายลุ้นมงกุฎ มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบ เปิด ห้า ตัวเต็ง มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบ รวบรวมจากหลายกูรูและแฟนคลับนางงาม ลุ้นโค้งสุดท้ายก่อนประกวดจริงเช้าวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ใครจะคว้ามงไปครอง ตัวเต็งคนแรก มิสยูนิเวิร์ส เซาท์แอฟริกา นาตาชา จาวเบิร์ต ตัวเต็งคนที่สอง มิสยูนิเวิร์ส ปัวโตริโก เอสเตฟาเนีย โซโต ตัวเต็งคนที่สาม มิสยูนิเวิร์ส อินเดีย เอดิไลน์ คาสเตลิโน ตัวเต็งคนที่ห้า มิสยูนิเวิร์ส เม็กซิโก แอนเดรีย เมซา ตัวเต็งคนที่ห้า มิสยูนิเวิร์ส ไทยแลนด์ Amanda Obdam ซึ่งก็เป็นตัวแทนจากประเทศไทยของเรา ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ amanda นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ